ยกสะดุ้งหน่อยเฮานี่บ่ครับ
อือ
เอาโอ้โหโดดไกลไปแล้วเอา
นี่ล่ะ
<laughs> อุ้ยถือคักกระบาดเนี่ย เขาหัวแข็งไงพร้อม
ถ้าถ้าน้ำแกงบ่ขึ้นมายังมีโอกาสอยู่
เอาเบิ่งดูดุนน้ำกันพี่น้องบาดนี้เอาคักบ่ สั้นก็บ่ค่อยอยากออกนะครับสองเส้นหานี่อยากฆ่าเนี่ย
มันสุก
อยากหัวสุบเนี่ย
เมื่อสีบ
ไอ้มันอยู่ <laughs> อยู่บนแหละมีแต่ปลาไป
มันเมื่อสีบมันได้อยู่นะ
มาได้พกก็ได้พกอยู่พี่น้อง มาแล้วหกเจ็ดตัวเอารอดกับพ้อง
มันอยากสุบ
อยากซุปอยากขาดแน่แล้วครับ
อืม
มีแต่ปลาไผ่มีแต่แนวเกาะเลย
อืม
ไหลมาเรื่อยๆเหอะก็ได้
ไปเฮ็ดไปเนี้ยแกะโดด ย่อคือจังซี่มันสิโดดหนีเบิด มันสิบ่ค่อยได้ มันสิโดด แต่สู้ มันบ่ค่อยได้จังซี่เด้
เบิดยามปลาน้ำแดงก็ที่เป็น ยามใดครับนี่
พูดแล้วเดือนสิบเอ็ด
ปลาลงบ่ครับ
เดือนสิบเอ็ดสิบสองแม่
เอ้าก่อนยังระบาดเด้
โอ้สองตัวบัด อันนี้ตัวตัวใหญ่ซ้ำนี้ ยายว่าโอ้ตัวใหญ่เด้อว่าซั่นจะไปตั้งทั้งพุ่นเด้อว่าซั่น
สะดุ้งหน่อยก็ยกได้ทุบาทอยู่นะครับได้ตักทุบาทอยู่
ได้ได้ผู้บาทอยู่ มันจะ
สวัสดีคำเนี่ยก็ได้หลายเลยนี่
ทั้งเครื่อง
ที่พอเราหกมาบ่โดนพร้อม
ทั้งเครื่องมันบ่ได้เลยจังเลยลงมาพี่ บ่ได้เดือดร้อนเรื่องน้ำฝนน้ำหยังนะ
บาทดีไหม เต็มเลยหัวสูบอยู่
นี่แหละมันมันตัวน้อย
เอาสั้นออกตัวใดออกก็บ่เอา
มันตัวน้อยมันก็รอด ก็มาให้กันบ่ได้ก็บ่ได้เป็นหยัง
ว่าแต่โดนๆมาเยี่ยมมายามกันเนาะ
ก็ มาเรื่อยอยู่
เอา โอ้
แต่ว่า เขาก็พอใจ ใน การดำรงชีพของเราหั้นนะเขามาสร้างบ้านสร้างหยังให้แล้วก็โอเคแล้ว
ครับ
ชีวิตเราสิไปเอาอิหยังมากมายแม่นบ่ล่ะ
ที่เหลือก็หา
เงินคำก็บ่ได้จำเป็นสิไปขอเขา เอาก็กรีดยางกรีดหยังเอาก็ได้ เงินละหมื่นสองหมื่นสิใช้ปานใด ซ้ำสิใช้นี่แม่นบ่ โอ้ยย่างเต็มตู้เย็น ย่างเนาะ
เฮ็ดปลาแห้งไปฝากลูกฝากหลานได้อีกพู้นนะโอ้ถือคักแล้ว
โว้ยเมื่อจังไดข่อยเอาตะเว้นมาแล้วมื้อนี้โคมข่อยก็เอามาอยู่รถอยู่
<laughs>
ผมบ่ได้เดือดร้อนแน่ โคมข่อยก็เอามาอยู่ โอกาสจังซี่มันก็มีน้อย ปีนึงมันมีน้อยเทื่อแต่ว่าปีนี้มีสามสี่เทื่อแล้วล่ะ สามเทื่อละ สามเทื่อนี้ล่ะ
นี่เทื่อที่สามที่เอาอยู่เนี่ย
แม่น
เอาเทื่อละ
โอโอกาสจังซี่มันก็ จะจบเฮา เด็กมามันยังถือแต่เก่า
นี่ครับช่วงนี้ก็ห้าโมงหกโมงแล้วนี่พอ
เออ มันก็เริ่มถึงจะหาโมงแล้วล่ะปกติ
เนาะวังมัดทายเทื่อแรกบ่ปานนี้เนาะ
บ่
มันได้ได้ตักได้พกทุกบาทเลย
ปะ ป่ามันเริ่มตัวใหญ่ขึ้น
ปลาเริ่มตัวใหญ่ขึ้นเนาะครับ
เออป่าเริ่มตัวใหญ่ขึ้น แม่นบ่
แม่นครับผม
วังเว้นนั่นปลาตัวน้อยเด้ หาผู้นั้นเนาะได้กินปลาแด้ก
โอ บาทนี่ไหมอ๋อ
ได้กินปลาแดกตัวใหญ่ๆน้ำเหล้า ปลาหัวดวงเหล้าโอ้ยแซ่บ คั่วคู่ตัวอยากกินไข่ก็ได้กินแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับผม
โอ้ย
เบิ่งดูตอนซ้อนนี่
ปลาแดกเรานี่สุดยอดเลยนะ อ่า นี่ตะบักโตใหญ่ๆเราไปตึกมา บ่แล้ว เขาก็สิว่าโอ้ย อยู่บ้านลูกสาวเรายังคักแต่เลยว่าเราเรามีแต่ปลาขาวหัวแข็ง ปลากลุ่มปลาขาวหัวแข็ง
เอานี่แหละทางบ้านเราก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกแล้วถือบาทละซ้ำนี่ก็ได้
มันบ่ได้ซื้อดอกเขาว่า ซื้อไปซุ่มขี้คร้านนี่ล่ะ
ปีหนึงนี่เอา บาทละซ้ำนี่ก็พอแล้วแหละ <laughs> เฮ็ดไว้อยู่ไว้กินนะ
พูดถึงว่าบ้านเฮานี่ขอกันกินก็ได้
แม่นอยู่ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
เออ หาอยู่ในเมืองซื้อหมดทุกอย่างแม่นบ่
ปลามันหลายอยู่เนาะ แม่น
<laughs> แม้แต่ตะไคร้
ในเมือง